ถึงเราจะ ไม่ได้ ตกลงสถานะอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับผมก็คือไม่ได้โสดนะครับผม
เอ้ยเอาไงเอาดิโหเขาไม่ได้ทำแล้ว ป้าจิกหมอน ป้าจิกหมอนแล้ว
ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนๆด้วยนะฮะยินดีแล้วก็เขินไปพร้อมๆกันเลยแหละคุณผู้ชมมาสำหรับหนุ่มแน็กชาลีนะครับที่ได้ออกมาไลฟ์สดขายของแล้วก็เปิดเผยถึงความสัมพันธ์ระหว่างสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์นะฮะที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงสถานะอะไรกันนะฮะแต่ว่าไม่โสดแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมฮะด้านหนุ่มสไปร์ท SPD ครับก็ออกมาเปิดตัวแฟนสาวนะฮะน้องอุงเอิงนั่นเองนะฮะที่โอ้โหเรียกได้ว่าหวานหยดย้อยจริงๆคุณผู้ชมนะฮะมีโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งเต็มไปหมดเลยที่สำคัญนะฮะสาวอุงเอิงเนี่ยหอมแก้มหนุ่มสไปร์ด้วยเหรอคุณผู้ชมเรียกว่าพีคสุดๆเลยทีเดียวเชียวก็เรียกได้ว่าโพสต์คลิปคู่ขนาดนี้ก็เหมือนเปิดตัวกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชมสำหรับหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์นะฮะและก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือสาวเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์นั่นเองที่ดูเหมือนว่าทั้งคู่น่าจะกำลังคบหาดูใจกันอยู่จริงๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้หนุ่มแน็กเองก็ออกมาเปิดเผยว่าสนิทกับสาวคนหนึ่งอยู่แต่ยังไม่พร้อมใช้คำว่าแฟนหลังจากที่เมื่อวานนี้ฮะหนุ่มแน็กเองก็ได้ออกมาไลฟ์สดขายของนะครับแล้วก็เจอแฟนคลับเนี่ยถามเรื่องความสัมพันธ์กับสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ยูทูบเบอร์สาวคนดังซึ่งหนุ่มแน็กเองก็ตอบแบบแมนๆพร้อมทั้งมีเขินอยู่ตลอดเวลาด้วยแหละคุณผู้ชม โดยหนุ่มแน็กได้บอกว่าถึงเราจะไม่ได้ตกลงสถานะแต่สำหรับผมก็คือไม่ได้โสดแล้วสภาพผมพูดตามความจริงผมเนี่ยขอไป400รอบแล้วสำหรับผมมันเลย ผมเป็นคนที่ไม่หวานหวานหวือหวามากและไม่ใช่เป็นคนตลกด้วยผมเนี่ยเป็นคนจริงจังกับชีวิตสำหรับผมเนี่ยมันเกินคำพวกนั้นแล้วผมไม่ลงรูปอะไรมุ้งมิ้งบ่อยไม่ว่ากันนะไม่ใช่สไตล์ผมผมเนี่ยเป็นคนเคร่งเครียดผมแก่แล้วผมบ่นตรงๆผมจะลงรูปเนี่ยตั้งกี่ครั้งแล้วไปถามเขาเองเขาบอกรูปเขาหน้าตาไม่สวยผมเลยไม่ได้ลงสักทีทั้งที่มีรูปเนี่ยประมาณ 4,000 รูปผมพูดตรงๆไม่มีอะไรปกปิดปิดกั้นอะไรทั้งสิ้นผมไม่คลั่งหรอกผมอายุ30แล้วเลยจุดมุ้งมิ้งแล้ว ก่อนที่หนุ่มแน็กเนี่ยจะพูดไปเขินไปนะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาผมไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังชอบลงลงลบลบหลายรอบบล็อกบล็อกปลดปลดนี่ผมไม่ได้บ่นนะผมอายผู้จัดการผมนะผมบอกไว้ก่อนผมไม่เคยมาบล็อกหรืออะไรผมโตแล้วผมอายุ30แล้วผมเขินแต่ไม่เป็นไรน้องเขาก็น่ารักอยู่เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากก่อนที่จะทำท่ากัดฟันพูดนะฮะแล้วก็บอกว่าหยอกหยอกหยอกน้องเขาชอบปลดปลดบล็อกบล็อกปีหนึ่งจะติดตามกัน2ทีมันเป็นสไตล์เขาน่ะแต่ที่เราคล้ายกันอยู่เนี่ยก็คือ คุยกันไม่รู้เรื่องนั่นแหละไม่รู้จะพูดยังไงน้องเขาร้องเพลงเก่งทำอะไรเก่งหลายๆอย่างแต่พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่อยๆดูกันไปก่อน
ถึงเราจะ ไม่ได้ ตกลงสถานะอะไรนะครับแต่ว่าสำหรับผมก็คือไม่ได้โสดนะครับผม สภาพผมอะครับ <laughs> ผมก็พูดตามจริงนะครับผม โอ้ยผม พูดแบบนี่โอ้ยไม่อยากจะพูด ขอไป400รอบแล้วมั้งเพื่อนๆ <laughs> จนไม่มีใครขอใครครับมันเลยแบบสำหรับผมอะมัน ผมไม่ใช่เป็นคนที่หวานหวานหรือหวือหวามากนะ แล้วก็ไม่ใช่คนตลกเลยนะเพื่อนๆผมไม่ใช่คนตลกนะคือผมเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะครับผมแล้วก็คือ สำหรับผมอะมันเกิน คำพวกนั้นแล้วผมไม่ใช่เป็นคนอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าลงอะไรมุ้งมิ้งบ่อยนะก็ต้องไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันแบบ มันอาจจะไม่ใช่สไตล์ผมนะผมเป็นคนแบบ จริงจังกับชีวิตนะครับแล้วก็เป็นคนแบบหน้าตาเข้มเครียดตลอดนะครับผมคุณจะมาให้ผมแบบ ผมแก่แล้วนั่นแหละตรงๆจริงๆผม30แล้วนะเพื่อนๆ <laughs> ดูเดี๋ยวมันเอาไอ้นี่มันเล่นมันเขินไม่รู้ตัว
โดยก่อนหน้านี้เองนะฮะก็ทำเอาชาวโซเชียลเนี่ยจับตามองกันเหมือนกันนะฮะหลังจากที่หนุ่มสไปร์แฟนเก่าของสาวเก๋ไก๋เนี่ยก็มีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินจิกหมอนกับสาวอุงเอิงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวจนกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมฮะหนุ่มสไปร์นี่ก็ไม่ยอมน้อยหน้านะฮะออกมาเปิดตัวแฟนใหม่กับเขาบ้างเหมือนกันหลังจากที่ได้ออกมาเล่นเกมกับเพื่อนๆนะฮะโดยมีบางช่วงบางตอนเนี่ยที่มีกติกาว่าจะให้เลือกตอบหรือเลือกทำอะไรสักอย่างซึ่งด้านหนุ่มสไปร์เนี่ยก็เลือกที่จะตอบโดยเพื่อนของเจ้าตัวเนี่ยได้ถามว่าแล้วสไปร์เนี่ยโสดไหมครับด้านหนุ่มสไปร์เนี่ยก็ยังคงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่รู้จะตอบดีไหมก่อนจะตอบว่าตอบดีกว่าตอบเลยก็แล้วกันมีคนคุยแล้วก็ไม่ได้โสดนั่นแหละก่อนที่เพื่อนสไปร์เนี่ยจะย้ำว่าก็ประมาณว่าสถานะโสดแต่หัวใจไม่ว่างนะครับทั้งนี้เนี่ยก็ทำเอาสาวเอิงที่กำลังนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะโอ้โหเขินเลยทีเดียวเชียว ก่อนที่เพื่อนๆฮะจะรุมถามสาวเอิงกันต่อว่าคนในใจหนุ่มสไปร์เนี่ยชื่ออะไรทำเอาด้านสาวเอิงเนี่ยพูดไม่ออกบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าเขินไปหมดแล้วก่อนที่เพื่อนเนี่ยจะบอกว่าทำไมตอบก็หอมแก้มไปรไปทีนึงจะได้จบๆหลังจากนั้นในสาวเอิงก็เลยบอกว่าตอบยากอะมันตอบไม่ได้เอาเป็นว่าขอเลือกทำดีกว่าไม่ขอเลือกตอบทำเอาเพื่อนๆเนี่ยฮือฮากันยกใหญ่เลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมหลังจากที่หนุ่มสไปร์เนี่ยหยิบหมอนขึ้นมาบังหน้าเตรียมพร้อมให้หอมแก้มกันเลยล่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนหนุ่มสไปร์เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวคนในใจหนุ่มสไปร์เนี่ยจะว่าเอานะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอีกคนเนี่ยพูดแทรกขึ้นมานะบอกว่าคนในใจสไปร์เนี่ยไม่ว่าหรอกก็ทำเอาเขินกันยกใหญ่เลยคุณผู้ชมฮะก่อนที่เพื่อนเนี่ยจะบังหน้ากล้องเอาไว้ให้นะฮะทันใดนั้นเองคุณผู้ชมสาวเอิงก็เข้าชาร์จหอมแก้มหนุ่มสไปร์อย่างรวดเร็วทำเอาฮือฮาเขินกันยกใหญ่เลยทีเดียวคุณผู้ชม
แล้วไปโสดไหมครับ
เอ้ย ตอบดีกว่า
คำถามที่ผมรู้
เป็นไร
อะไร
เป็นไร
คุณหลบกล้องทำไม
อย่าลงตั้งเอาเข้ามา
แกเป็นไร เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไร เอ้า
ตอบเลยครับ
ทุกคน
เออแกไปเลือกอมนิ้วโป้งนะ แกไปเลือกอมนิ้วโป้ง
เอาก็ได้
เฮ้ยตอบดิอยากรู้
มีคนคุยแล้ว
อุ้ย
ไม่ใช่ป้าถามว่าอะไรนะ
โสดหรือเปล่า
อ๋อ มีคนคุยแล้ว
ก็เท่ากับอะไรไม่โสด
เออก็เหมือนไม่โสด
โอเค
ก็ประมาณว่าสถานะโสดแต่หัวใจไม่ว่างเลยนะ
เอ้ย
อะไร
แกเป็นไร
ก็แกไอ้ยะ
คนในใจชื่ออะไรดีกว่า คนในใจชื่ออะไร
เออ
รุ่นไหน
แล้วฉันเลือกอะไร
ได้ไหม เลือกไม่ตอบออกไปได้หรือเปล่ากำไรแล้วเนี่ยเราอะโควิดคู่
ไม่ตอบก็ได้นะก็แค่หอมแก้มไปทีหนึ่ง
เออง่ายๆ
โอ้ยมึงไม่ต้องเมาโมโห
จริง
ใครดียู
เอาดิแก
คนในใจเหรอ ตอบยากอ่ะ เลือกคำแล้วกัน
เฮ้ย
อะไรเรื่องคำ
เขาเลือกตอบไปสิ
ก็ไม่เลือกตอบไง
เลือกคำ
เลือกคำไป
อย่า
Let's go
นี่
ไม่
คนในใจไปว่าเอานะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ว่าผมรู้เอาไงเอาดิโหเขาไม่ได้ทำนะ
เฮ้ยป้ามันป้า
ป้าจิกหมอน
ป้าจิกหมอนแล้ว
โอ้ยไปแกล้งไม่คิด
ป้าถีบทำไม
อันนี้คือเพื่อนน้องๆเลยนะเนี่ยโอ้โห
ตอบตัวย่อเขาบอกให้ตอบตัวย่อ
นะ ก็เอากล่องยูเมล่าบัง
เราเขียนถ้าเกิดอยากเห็นแบบว่าข้างหลังนะครับ จากกล้องอันนี้ไปดูได้ที่ Story IG
เออตอบยูมิล่าบ้างดีกว่า
โอเคโอเค
ที่อย่าเลย
ดูแล้วพูดอะไรไม่ได้แกงอะไรแกงอะไรแกงอะไรไม่
อย่าเลย
เออ
อ่ะจริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวบังให้อ่ะ
เขาบอกแกโดนแบนใช่ไหม
เอ้ย
ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่หนุ่มไปรและสาวเอิงที่เขินนะฮะ ด้านแฟนๆ ก็เขินกันตัวบิดอยู่เหมือนกันแหละคุณผู้ชม เอาเป็นว่าก็รอทั้งสองคนนี้ออกมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ TOP DARA ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ